ผู้กำกับโจ้เนี่ยเขามีความมั่นใจอีกด้วย ว่าหลังจากนี้อีกสักระยะหนึ่งน่าจะได้รับการประกันตัว
ค่ะ
เขามั่นใจเลยว่าตัวเขาเองน่าจะได้รับการประกันตัวโดยจะใช้หลักฐานในประเด็นการเสียชีวิตของผู้ต้องหา เขาบอกว่าพวกตนคือหมายถึงตำรวจอีกเจ็ดคนเนี่ย ไม่ได้ทำให้ตายหรือไม่ได้ทำให้เสียชีวิต อันจะทำให้พฤติการของคดีเนี่ยเบาลง รวมถึงอะไรรู้ไหมฮะประเด็นการขอมอบตัวเองว่าผู้กำกับโจ้ไม่ได้หนีไปไหนเพราะขอมอบตัวเองสาเหตุที่ไม่ยื่นประกันตัวในช่วงนี้เนื่องจากอะไรฮะกระแสสังคมกดดันหนัก
อืม
กดดันค่อนข้างสูงเขาบอกกระแสสังคมเนี่ยกดดันค่อนข้างสูงและการรวบรวมพยานหลักฐานของพนักงานสอบสวนยังไม่เสร็จสิ้นศาลคงไม่ให้ประกันตัวจึงจะขอยื่นประกันตัวหลังจากรวบรวมหลักฐานทำไปได้สักระยะหนึ่งเพราะจะหมดเหตุคัดค้านการประกันตัวที่ว่าเนี่ยจะไม่ไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานทั้งหมดเลยถึงตอนนั้นเขาถึงจะให้ทนายของเขาเนี่ยหรือทนายของผู้กำกับโจ้เนี่ยเป็นคนสู้คดีต่อไปในถึงถึงที่สุด
ค่ะ
ขนาดเดียวกันฮะ ขนาดเดียวกันเนี่ยฝั่งแม่ของผู้ตาย เขาบอกว่าไงรู้ไหม เขาเปิดใจกับทางอมรินทร์ทีวี
ค่ะแม่
เขาเปิดใจกับทางอมรินทร์ทีวีแล้วว่าเขาคิดถึงลูกชายเขาแหละเขาก็มีลูกเขาก็คิดถึงลูกเขานั่นแหละ
อืม
ช่วงนี้ตำรวจยังเรียกตัวเองกับสามีนะฮะแล้วก็ใบเฟิร์นใบเฟิร์นก็คือแฟนของผู้ตายฮะ
แฟนของผู้ตายพี่ใบเฟิร์นค่ะ
ไปสอบสวนอยู่เรื่อยๆเหลืออยู่ที่สามคนที่ต้องดูแลกันไปต่อ ในกรณีผลชันสูตรของโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์ออกมาว่าล่าสุดเนี่ยลูกของเขาเนี่ยเสียชีวิตจากการขาดอากาศหายใจ ไม่ใช่ยาเสพติดแต่ถามว่ามียาเสพติดไหมเขาก็ยอมรับว่ามีมีมียาเสพติดอยู่
อืม มี
แต่ไม่ได้ตายเพราะยาเสพติด
ค่ะ
สาเหตุการตายคือขาดอากาศหายใจ
อืม ค่ะ
แม่บอกทำไมพวกเขาถึงทำกับลูกชายขนาดนี้ถ้าลูกแม่ทำผิดจริงก็ควรให้ลูกแม่ได้ติดคุกอย่างน้อยแม่ก็ยังได้เห็นหน้าลูกยังได้กอดได้หอมลูก
อืม
แม่เขาเล่าย้อนกลับไปไงรู้ไหมฮะ ย้อนกลับไปเมื่อวันที่หกสิงหาคม หกสิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยผู้กำกับโจ้เนี่ยชวนตัวเองเนี่ยไปทำบุญที่กาญจนบุรี กาญจนบุรี มีการชักชวนว่านี่จะไปกันวันที่ยี่สิบหกสิงหาคมเนี่ยเพื่อจะสร้างพระให้กับลูกชายแล้วก็สลักชื่อลูกชายเนี่ยไว้ที่พระพุทธรูปด้วยตัวแม่เองยังย้อนคิดว่าเออคลิปวงจรปิดตอนที่เกิดเหตุอะยังไม่ถูกเผยแพร่ตนอาจจะถูกเขาฆ่าด้วยหรือเปล่าวะ
ค่ะ ใช่ค่ะแม่ของผู้ตายนะคะนะคะอย่างที่บอกเลยว่า ทางครอบครัวเนี่ยได้รับเงินช่วยเหลือนะคะจากอดีตผู้กำกับโจ้ สามหมื่น บาท ส่งเรื่องเงิน ห้า ล้านบาทเนี่ยตัวเองนะคะสอบถามไปยังพ่อของมาวินคือพ่อผู้เสียชีวิตนี่นะคะว่าได้รับเงิน ห้า ล้านจริงไหมพ่อตอบกลับมาว่าตัวเองว่ามึงเห็นกูเลวขนาดนั้นเลยเหรอเหตุการณ์ครั้งนี้แม่บอกว่าเขาเนี่ยมองอีกมุมนะคะตัวเองรู้สึกภูมิใจนะคะที่เป็นการที่ลูกตัวเองเนี่ยเสียชีวิตนะคะได้สามารถจับคนร้ายคนเลวได้นะคะรวมถึงที่บอกนะคะว่าตอนนี้นะคะก็ได้สาวไปถึงคนร้ายที่เรียกว่าตัวใหญ่ๆแล้วแม่ก็บอกว่าเหมือนได้ทำบุญตอนนี้เนี่ยก็ถือว่ามาวินเนี่ยเป็นการต่อบุญนะที่แบบว่าได้จับคนร้ายที่ขายยา
อืม ค่ะ
รายใหญ่ได้แม่เขามองอีกมุมหนึ่งแม่เขาว่าอย่างนั้นนะคุณผู้ชม
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
อืม
นั่นก็คือเป็นคดีที่คนกำลังพูดถึงกันเยอะเหลือเกิน
อืม
แฉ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 สดสดแฉแฉแฉสดสดแฉแฉแฉสดสดโอ้สี